พิธีบำเพ็ญกุศลวันชาตกาล ครบรอบ 66 ปี พระอาจารย์สำราญ ธมฺมธุโร หลวงพ่อกล้วย อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมอุทยาน วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ วิหารพระหยก วัดป่าธรรมอุทยาน บ้านสำราญ บ้านเพียฟาน ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีบำเพ็ญกุศลวันชาตกาล ครบรอบ 66 ปี พระอาจารย์สำราญ ธมฺมธุโร หลวงพ่อกล้วย อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมอุทยาน โดยมีพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระครูวิชัยสารคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ธรรมยุทธ พระสังฆรักษ์อานนท์ โอภาโส เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมอุทยาน เจ้าคณะตำบลสำราญเขต1 พระสังฆาธิการ พระภิกษุสงฆ์ คณะญาติ ศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีครั้งนี้ เวลา 10 นาฬิกาตัวแทนแขกผู้ร่วมงาน จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย หน้ารูปบุรพาจารย์ หลวงพ่อกล้วย ทอดผ้าไตรบางสุกุล พระสงฆ์พิจารณา จากนั้นพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระครูสังฆรักษ์อานนท์ โอภาโส เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมอุทยาน เจ้าคณะตำบลสำราญเขต1 ถวายสักการะ พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น และพระครูวิชัยสารคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ศาสนพิธีกร อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นพระครูวิชัยสารคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุทธกล่าวสัมโมทนียกถา
หลวงพ่อกล้วย พอตอนที่ท่านได้ มีชีวิตอยู่ ก็จะได้ศรัทธาของ ทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมสาธุชน ไม่ได้ จำกัดบุคคลไม่ได้จำกัดพื้นที่ ไม่ได้จำกัดเวลาเป็นอกาลิโก รู้จักกันมาอย่างยาวนานผมก็ เคยได้มาหลายรอบเคยเจอกันหลายที่โดยเฉพาะแล้ว ศาสนสถานการสร้าง วัตถุ พุทธปฏิมากร ทั้งใหญ่ทั้งเล็กในหลายพื้นที่ ก็ได้เห็น บารมีของท่าน ได้ เอื้อเฟื้อแก่สาธุชนทั้งหลายในคณะสงฆ์ รู้จักมักคุ้นกันดี ให้ข้อคิดนิดหนึ่งอย่าเอาชีวิตเป็นทาสรับใช้ทรัพย์สินฝึกยิ้มมากๆความซึมเศร้าก็จะลดน้อยลงทำบุญมากๆบาปก็จะลดน้อยลงสร้างความสว่างทาง ปัญญามากๆขึ้นความมืดมนอลเวง ที่มันปิดหน้าปิดหลังเราไม่รู้จักช่องไม่รู้จักทางเรียกว่ามัคคญาณอย่างรู้ก็จะลดน้อยลง บุญมากขึ้น บาปก็ไม่หายไปแต่ไม่สะท้อนผล สว่างมากขึ้นมืดก็ไม่ได้หายไปแต่ไม่สะท้อนผลขออนุโมทนากับท่านพระ เดชพระคุณพระมหาเถระรูปเด้อตั้งแต่นั้นแหละพระอำเภอ ฐานทั้งหมดทุกคนพระสงฆ์เจ้าวาด โดยเฉพาะพี่น้องญาติโยมก็ดี ที่มาร่วมงานได้แสดงออกถึงคุณธรรมน้ำใจกตัญญูกตเวทีนึกถึงเห็นความสำคัญทุกประเด็นจะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตทุกรูปทุกนาม ขอ กล่าวสั้นๆโมทนาบุญกับพี่น้องญาติโยมไปเพียงเท่านี้
คณะญาติและตัวแทนแขกผู้ร่วมงาน ถวายเครื่องไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ และพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร ทั้งนี้ คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมทอดถวายผ้าป่า แด่พระครูสังฆรักษ์อานนท์ โอภาโส เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมอุทยาน เจ้าคณะตำบลสำราญเขต1 เป็นเสร็จพิธี
แล้วปรับภพภูมิสู่แดนมรรคผลนิพพานด้วยเทอญ สา ธุ สายบุญสายศรัทธาแต่ละชุดเจ้าภาพน้อม